ดูในเกมอ่ะมันอะไรนะมันช้ามันขึ้นเหลืองอ่ะเป็นไปไม่ได้ไงผมใช้คนเดียว
พี่ต้องไปปรับนี่
เน็ตพันเมกอะ
ความเร็วอะความไว
อะไรอ่ะ
การสัมผัส ความเร็วในการสัมผัสอะสัมผัสหน้าจออะ
ไม่มันเกี่ยวมันเกี่ยวกับเน็ตด้วยเหรอไม่เน็ตมันช้าไม่ได้เกี่ยวกับไอ้เนี่ย
พี่ลองอันนั้นดูพี่ลองไอ้ เช็คสัญญาณดู
แต่ผมลองเข้าใหม่ก็ได้นะคือเขาเรียกว่าออกจากอันเดิมแล้วกระโดดออกไปใหม่อ่ะ
แล้วก็ ต้องไปดูที่ frame rate อะพี่ frame rate ที่ปรับสุด
เอาเหรอ
ถ้า frame rate เร็วอะมันก็เครื่องมันก็จะเร็ว
แต่นี้ผมเอา เพราะของผมมัน16 16x2เลยนะของผมอะที่ซื้อมา500ไม่เอาถึงเทราไบต์แล้วเอาแค่500ก็พอละ
เหลือเฟือแล้วพี่500เกิด
กราฟิกสูงเครื่องไอ้ช้านะ เฮ้ย
อืม
แย่นะ
เข้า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  ขึ้นเลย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 
เกิดตรงคนเยอะด้วย
ทีแรกผมไปดูศูนย์จะ
ตรงไหนเนี่ย
หลังมาหลังมา
เอาแล้วมัน 40,000 กว่าดี
หลังมาหลังมาหลังมา
หลังมา
หลังมาตีหนึ่งหลังมาตีหนึ่ง
นั่นว่าแล้วไงมาแล้ว
หลังมาตีหนึ่งหลังมาตีหนึ่ง
หลังไหนฝั่งไหน
โอเคโอเคโอเค
ก้อนหินมีก้อนหินมี
มีรอยอยู่
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ เจอละเจอละ
เดี๋ยวยัง ตายไหม
ไม่ตายไม่ตายก้อนหินก้อนหินก้อนหินมีอีกตัวก้อนหินมีอีกตัว
ระวังสไนด์นะ
ไม่เห็นนะ แมวสไนป์มา
เห็นแน่เลย
อยู่ก้อนหินเลย330เลย
ถอดพัดลม
ไล่ขวดมันเลยดีกว่าไหม
มันดักอะดิพี่
โดนโดนไม่ตาย ตรงกำแพงตรงกำแพงประตูตรงกำแพง
จะได้วิ่งล่อกันมาก่อนนะ
ตรงกำแพง
จะวิ่งล่อกันนะ
กำแพงในตัวหนึ่ง ไม่เข้าหัวแล้วน่าจะพันยาอยู่
อุ้ยอุ้ยเห็นมันเห็นผมแล้วอ่ะ อยู่บนหินบิ๊กบิ๊กระวังอยู่บนหิน ไม่รู้มันใช้ scope อะไร
แต่เมื่อกี้เดินยืนดมหมวกเฉยเลย
เจไหมเจ
ยาแล้ว
หึตายป่ะ
พันยา
ตีหนึ่งนะตี
ยังมีรอยอยู่
ตรงกำแพงตรงกำแพง
อุ้ยอุ้ยเชี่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 ย บิ๊กบิ๊กไม่ยิงเหรอ เชี่ยเอ้ย ยิงเลย ดีกด
ผมล้มผมล้ม ผมล้ม
โอ้รู้แล้ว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 
ไปจัดการผมจุบเอง
มีรอยหนึ่งนะ มีรอยหนึ่งนะ
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งตรงหลังหิน
พี่พี่
มีรอยหนึ่งนะ
พี่พี่พี่มาอันนั้นหน่อย
ผมจุบเอง ผมจุบเองผมจุบเอง
ต้องดูตรงนี้ก่อน เสียงใครร้องอ้า
ผมพี่
หนึ่งอ่ะวิ่งไปแล้ว
เห็นไหม
ตัวหนึ่งอะวิ่งไปแล้ว
มันวิ่งหนีคอกม้า
มันหนีอ่ะ
มีตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะเราก้อนหินก้อนหิน
ต้นไม้สองต้นข้างหน้า
พี่พร
ก้อนหิน
ระวังระวัง เชื่อเอ้ยระเบิดระเบิด
สวยแล้วผมติดก้อนหิน
ระเบิดพี่ระเบิดระเบิดระเบิด
เคย
ไม่ผมไปติดก้อนหินไม่งั้นมันตายแล้ว
มันอยู่หน้านะมันอยู่หน้านะ
ตายมึง
ตายไหม
ตายตาย
ตายยัง เหมือนก็เจ็บเลย
บิ๊กมันเคาะโอเค เฮ้ยมันปาระเบิดนะ
อ้าวขึ้นไม่ได้วะ
ไม่ยังเหลือตัวหนึ่งคุณเจมันคลาน มันไม่ล้มทันทีคุณเจ
ไหนไหน
โอเคพี่
มันไม่ล้มทันทีมันมีเพื่อน มันไม่ล้มนะมันคลานเมื่อกี้
เดี๋ยว ผมขอ
มันมีที่ชุบตัวเองมันก็ล้มนะมีที่ชุบตัวเองก็ล้มเหมือนกัน
ตายสามเหรอ
เอาเหรอเมื่อกี้ผมก็ เห็นมันล้มผมก็เลยยิง
เลย ไม่เรายิงไปตายกี่ตัวแล้ว
สองสอง
ผมยิงตัวบนตายกับใครไม่รู้แล้วก็ตัวข้างล่างนะมีสามตัวไม่ใช่เหรอ
จะวิ่งไปซ้ำไอ้นั่นเสือกไปติดลมตัว <laughs> ลงไปข้างซ้ายไม่ได้ อนาถาเลย
กำแพงตรงนี้ มันเดินออกมาส่องเราได้เฉยเลยบิ๊ก
พูดอะไร AKM เกาะสี่ เจยิงตาย ผมเก็บล็อกแท็กมาเลย
เอ๊ะทำไมมันล้มนะมันจะมีเพื่อนไหมเดี๋ยว หมดยังอะมันน่าจะมันตายสามตัวไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ต้องดูในกระเป๋ามันพี่แต่ว่าระวังนิดนึงนะตอน
ต้องมีตัวหนึ่งนะ
ดึงของ
มีสามตัวนะ
อืม
ไม่เรายิงตายไปสามตัวนะเหลือตัวหนึ่งนะ
ไม่เมื่อกี้มันล้มไงมันยังคลานอยู่อ่ะผมก็
อืม
ยิงแล้วมันคลานน่ะ
แสดงว่ามันมีเพื่อน
ไม่ใช่มี
ไอ้ตัวเนี้ย
อยู่พี่
สี่ตัวเหรอ
มันต้องมีสี่แหละ
มันก็คลานนะ
เพื่อนมันน่าจะเข้าคอก
เพื่อนน่าจะวิ่งไปแล้ว
เพื่อนมันน่าจะเข้าคอก
ผมเลยไม่กล้านั่น
เพื่อนมันน่าจะวิ่งเข้าคอกมาหรือเปล่าไอ้สามตัวนี้วิ่งมาสองฝั่งนี้
ใช่ได้วิ่งเข้าคอกมาตัวหนึ่ง
มันไปดักเราแน่เลย
ดูไอ้ตัวนี้มันมีอะไรตัวนี้
ลองมาดักเรานะ
โอ้เซ็ตกาก แล้วรู้ได้ไงว่าใครยิงได้เนี่ยไม่รู้อีก
ดู dog tag อยู่
ดู dog tag นะพี่
ไอ ตัวบนหินผมยิงตายนะตัวบนหินอะ
dog tag มีชื่อ
แล้วมันดูยังไง กดที่ dog tag
ก็
ไปดูตรง
แล้ว
กดดูชื่อ
dog tag อะ dog tag
กดไปที่ dog tag ครับพี่มันจะมีชื่อขึ้นอยู่
ไม่รู้ไม่เห็นบอกว่าใครเลย
ฮะ dog tag พี่อ่านดีๆพี่ในแผ่น dog tag อ่ะพี่กดเข้าไปแผ่น dog tag มันจะ ขึ้นชื่อคนฆ่าแล้วก็อุปกรณ์การ ฆ่า
แปลกเลย
เอาจริงๆถ้าพี่เปิดกระเป๋าได้อะแสดงว่าพี่อาจจะโดนยิง ถ้ามันไม่นานนะ
เอาละผมเปิด
ใช่เพราะว่าผมตั้งอันนั้นไว้
มันก็กากาศใช่
อืม
เอาแล้วไงไปแล้วน่ะหรือเปล่า
ใช่ไหม
แต่มันไม่วิ่งไป หน่อยยิงกันอยู่นู่นน่ะ
ไป
คอกม้าหน่อย
ระวังนะแยกไปนะ มันก็รู้จักจุดที่จะดักอยู่นะด็อกอะไรนะ airdrop อันตราย นะ ใครยิงไปแล้ว เฮ้ยมันต้องใช้ dog tag หรือเปล่า
ผมดึงมาก็ไม่รู้
เดี๋ยวผมกลับไปเอา
ผมกดมาก็ยังไงไม่รู้
dog tag เดี๋ยวเอามาให้ผมก็
ผมเอง ผมเก็บมาเอง dog tag
ได้กี่อันละสองอันไหม
คือ
เดินเลยเดินเข้ามาไป
มา มาแล้วมาแล้วมาแล้วผมโดนละมันมาข้างหลัง
บิ๊กไป
เจ้าหน่อยแล้ว
พี่พรถอยกลับมานะ
เรียบร้อยเรียบร้อยตาย
ตายแล้ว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 
ตัวนั้นแหละ
มันอาจจะเป็นตี้ใหม่นะ
ไม่ผมยังไม่ได้ใส่นั่นไงยังไม่ทัน ผมโดนอยู่ขาดหมดเลยชิบหายแล้ว
อาจจะเป็นตี้ใหม่นะระวังด้วย
คือผมไม่ทันระวังตัวเมื่อกี้ โดนข้าง ไอ้ปืนฟอร์ไม่กระโดดดีจริงๆนะขนาดมันโดนผมหลายเม็ดอยู่นะเมื่อกี้
มันยิงไม่ค่อยโดนพี่แต่ว่าโดนอ่ะเจ็บแน่ถ้ามันโดนอ่ะ
กระโดดจริง ผมใส่ M80 มาตัวนั้นเนี่ยฟอร์ M80 มันโดนมันก็น่าจะเจ็บอยู่นะ มีใครมียา สักหน่อยไหม
เหลืออยู่นะพี่
รอไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ได้ครับ พอได้อยู่ ตัวตายมียามาไหมตัวเนี้ย แม่งยิงกูซะเจ็บจ้ะ
ไม่มียาจะเอายาอะไรอ่ะพันแผลพันแผลป่ะ
เอ้า
airdrop ผมเปิดแล้วคุณเจผมเก็บมาแล้ว
เอาเลย
ไม่มีอะไร
เอ๊ะทำไมโดนฟอร์ผมมันไม่ตายนะ M80 โดนขนาดนี้
เกาะมันเละเลยนะ
ผมเล่นฟอร์
ก่อนเลย
ผมยิงตัว คือผมไม่ได้ยิงหัวไหมเรื่อง
เกาะมันหายไปครึ่งหนึ่งเลย
โดน โดนใครโดน บิ๊กเหรอ
โดนผมโดนผมเออ
MPF ปืน MPF เหรอ
โดน โดนยิงเหรอ
กลางถนนสองตัวบอด
อ๋อบอทตรงที่อยู่หน้าบ้านน่ะเหรอ หรือว่าตรงนู้นตรงทางไป นู่น
มันใส่เซตอะไรกากๆเนี่ยแต่มันยิงผมก็ไม่นั่นนะ
ไม่รู้ปืนอะไรมันไม่มีกระสุนเลย FP อะไรมันอะ
ติดปินด้วย ผมงงว่าผมยิงโดนตัวมันอยู่นะแต่มันไม่เป็นไร
FPF SPF
แปว
กระสุนอะไรวะ
ปี
เจออะไรไหมบิ๊ก
FPF
ฟิว
ปอนี่ไม่ประทับใจจริงนะเนี่ยยิงไม่
โอ้โห
ฟิว
มาดิมาดิ ไหนวะ
ฟิว
อะไรบิ๊ก
ฟิว
เล่นโดนอยู่เนี่ย
มันเล่นกระสุนหนึ่งนี่เอง
เป็น ฟิวฟิวฟิว ฟิว
แบตเตอรี่จะหมดแล้ว
นั่งเล่นโดนไปโดนเขาตาย โดนเขาสอยหัวมาซะ
โดนเขาสวย เออ
นั่งอยู่ตรงนี้ด้วย
ตัวนั้นเนี่ยตัวที่มันมาหาเพื่อนนั่นแหละ
ไม่ได้ตัวนี้นะ
ใช่ตัวนี้แหละ
เหลือตัวเดียวอ่ะนะ
ใช่ตัวนี้แน่นอน
เหลือตัวเดียวแม่งยังใจสู้วิ่งแหมวิ่งอ้อมมา
มันยิงแล้วไม่ตายหรอกกระสุนหนึ่งเองยิงไม่เข้าหัว
ยิงไม่แตกเสยเลย
ก็ว่าอยู่กระสุนเลยยิงไม่เข้า ไม่มันยิงไม่เข้าโดนแขน
ไปเดินต่อเดินต่อ เคลียร์ของเสร็จแล้วเดินต่อออกเลยก็ได้
น่าจะบุกลงม้ามา มึงไปวันดักเราแน่เลยที่แรกมันจะดักเราไงกระสุน
อืมมันจะดักอะไร
กระสุนหนึ่งเอง
มันสู้ไม่ได้ถ้ามัน
นี่เมื่อกี้ถ้าเป็นปืนมันตายนะมันวิ่งเข้ามาหาผมแบบโง่ๆอ่ะมันติดต้นไม้อยู่เมื่อกี้
ไม่ เหมือนเหมือนมันจะวิ่งก็ไม่วิ่งไง
วิ่งมาโง่ๆเลย เออ
ตัวเมื่อกี้เหมือนจะวิ่งก็ไม่วิ่ง
แล้วไอ้ฟอร์นี่แม่งกระโดดเป็นม้าเลยโอ้เจ๋งนะ ฟอร์ก็มาเล่น
มันมาอย่างวะ มีคนมาอย่าง มีคนมาแล้ว
อือฮึ
ก็เพื่อนมากแหละ
น่าจะตัวนั้นแหละมาแต่ไม่รู้เปิดกล่องยังเปิดกล่องหมดแล้วมั้ง ตกใจเสียงนึกว่าแมง เสียงมันแมงวันเลย เปิดไปหมดแล้วกล่อง ไปดูไอ้โมเดลต่อ
มีเล่นไปไหนวันเนี้ย
ไม่ว่า
ดีเล่นไปเล่นพีซีพี่
เล่นครับ เอาละ
เออ
เดี๋ยวผมเล่นได้ตานี้ตาเดียวนะเจพอดีญาติมาเดี๋ยววันนี้มีธุระ
โอเคพี่ผมก็ว่าจะนอนพักเมื่อคืนนี้ผมไม่ได้นอนนะ
ญาติมา เดี๋ยว
นอนตี
อ๋อ
4อะ
ได้ได้
มันไม่ได้เลยเลยนี่หว่า
น่าจะได้เล่นน่าได้เล่นแต่เล่นแอดผม add เพื่อนไปแล้วนะไอ้เพื่อนอีกคนนะ
อ๋อ
รับ add หน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้เผื่อ
ครับผม
ก่อนพร้อมกันจะได้ชวน
ได้ครับได้
โอเคครับ
ผมไม่ได้เล่นมาหลายวันเลยโอ้สนุกเลย วันนั้นเล่นเล่นกับคุณเจอ่ะคิดดูอ่ะวันนั้นเล่นอะไรตาหนึ่งอ่ะแล้วกลับมาแล้วพังแบบ ไม่แต่ชาร์จไอ้พวกชาร์จเร็วมันก็มีผลเหมือนกันนะบอร์ดมันร้อนจริงนะเวลาชาร์จแต่มันเร็วจริงวางแค่แป๊บเดียว
ใช่ มันร้อนพี่
ตุ๊บ
วางไว้สักแป๊บหนึ่ง
อุณหภูมิร้อนสูง
คือ
ไม่งั้นก็เอาตัวลดอุณหภูมิมาใช้
คือแค่ 10 นาทีอ่ะ มันก็ขึ้นไปปืดแล้ว
พี่ต้องเปิดไอพี่เปิดโหมดอันบายพาสชาร์จอ่ะพี่
อะดรีนาลีน
บายพาสอ่ะ
ใช่บายพาสชาร์จมันเครื่องมันจะไม่ร้อน
แต่เราก็อยากเล่นเร็วด้วยไง
ก็คือ ก็คือไม่ชาร์จเข้าแบตอ่ะแค่ชาร์จเข้าไปในเครื่องไม่ผ่านแบต เขาเรียกว่าบายพาส
แล้วถ้าชาร์จ wireless อะเป็นไง ไม่ถ้าชาร์จ wireless อ่ะ
ก็มันก็ร้อนร้อนเหมือนกันนะพี่ใช่แต่ถ้าเป็นบายพาสชาร์จอ่ะ
มันจะร้อนเหมือนกันไหมผมก็
wireless ก็เปิดบายพาสชาร์จไม่ได้ได้ไม่ใช่หรอมันก็เปิดได้อยู่นะ ผมก็เปิดได้
แต่พอลอง wireless แล้วมันช้าโอเค ชาร์จ wireless ช้า
คนเหรอ
มันบอทหรือคนมันวิ่งแปลกๆอ่ะ
มีคนเหรอ เออ
เจ
ผมก็เปิด wireless charge นั่นอยู่
คนหรือบอทเมื่อกี้มันวิ่งไปเมื่อกี้ ตรงเบอร์สี่
บอทบอท
เออมันวิ่งเข้าไปตรงตึกของ
เบอร์สี่หรือเบอร์หนึ่ง
บอทอ๋อ
โอ้ เวลาเราจะยิงแล้วมันขยับเหรอ
ตกใจหมด
ทำไมเสียงปืนมันแน่นจัง
บอทบอสหรือเปล่า
บอทวอตพี่บอทวอต
ไม่งั้นก็ตัวแฝง ไม่บอทบอสก็ตัวแฝงอะ ตัวแฝงกำลังจะมานะระวังด้วย ให้ประมาณ15 นาทีเนี่ยตัวแฝงอะ
เฮ้ยมันพีกว่ะ
เรียบร้อย
ตัวนั้นพีกว่ะ อยู่หินโขดหินฝั่งนู้น
ไม่ตัวที่วิ่งมันพีคอะมันแปลก มันวิ่งแปลกๆมันเหมือน
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝั่งนู้นนะ
ฝั่งไหน
มันมีตัวพีคอยู่หินหลังหินอยู่
ใช่ใช่
ยิงไปแล้วนี่
ยิงไปแล้ว
นางหินยิงไปแล้วนี่ ยิงไปแล้ว
ตรงนี้นะไม่ไม่นี่ขยับอยู่มันขยับอยู่
ใช่
เดี๋ยว
ตรงไหนวะ mark ให้หน่อยดิ
mark แล้วนั่น
เอ้ามันล้มแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหม
เบอร์สองอย่าวิ่งไปเบอร์สองอย่าวิ่งไป
เออใจเย็นใจเย็น เพื่อนอาจจะยิงแล้วก็ได้
ยิงไปแล้วนะตรงหินอ่ะ
มันโดนฟอร์ผมไปก็เจ็บเยอะตั้งหลายลูกนะ
ไม่ตายนะ
เอ้า เอ้าไม่อยู่
แต่มันไม่ตายไง
คนหรือเปล่า
ไม่ตายไม่ตาย
มันพลิกได้อะมันแปลกตรงเนี้ย
ก็นั่นแหละพี่
คนหรือเปล่า
ผมว่าเป็นคนหรือเปล่า
ตัวแฝงตัวแฝงตัวแฝงไหม
มันเซตเหมือนเซตบอทนะคุณเจ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ตัวแฝง
แฝงแฝง แฝง
แปลงเหรอ
แฝงไหม
แฝง ปะถอน ถอน
แขนบทเมื่อกี้อยู่ไหนวะ
เมื่อกี้มันยิงอะไรตรงเนี้ยมันเจ็บ
แลมโบ แลมโบแลมโบ
มาแล้วแท็กครบแล้ว
แลมโบ แลมโบ
ไปดีกว่า
ไหนอะบอทอยู่ไหนหมดอะ
เราตัวแฝงมานะ
ครบยังด็อกแท็ก
ครบแล้ว
แลมโบ
ผมมีสองอันแล้ว
แลมโบ แลมโบแลมโบ
เห็นมีมาทักตอนเย็นผมเพิ่งจะมาเล่นตาน
มามามา
เปิดเลยเปิดเลยเพื่อน
ทำไมมันเสียงแน่นจังเลย
เปิดเลยนะ
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดได้เปล่า
โอเคครับ
บิ๊กมา มันเล่น RPG
<laughs>
บิ๊กสนุกใหญ่เลยบิ๊ก ได้ MPX มากระบอก
อย่ามาใส่พวกเดียวกันนะ
90,000
แลมโบแลมโบ
อ๋อ พีเอ็ก
เปิดกล่องเจอ <laughs> อยู่ในบ้าน ของไม่มีอะไรหรอกมันมีแต่เซ็ตบัตรมาเล่นกัน เดี๋ยว จะตัดคลิปนี้ให้ดูช็อตฮามากเลย ช็อตไอตอนที่มันยิงผมอ่ะ ตอนที่ผมไม่รู้ว่ากำแพงตรงนั้นอ่ะมันเป็นช่องให้เดินมาได้
อ่า
ทีนี้ผมก็จะวิ่งไปแมะกำแพงแล้วจะเดินล้อกำแพงมันไปยืนจังก้าอยู่ตรงนั้นเนาะ
อืม